ตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอเค เอาละครับ ก็กราบสวัสดีชาว Rov ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง L9TH Channel นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Tachi ในตำแหน่ง support กันนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ทางด้านเราก็จะมีนาคอสอ้อย offlane แล้วก็ลิเลียกลางนะครับ carry เป็นไฮยาเตะเนาะ แต่ที่จะออกเป็นทางด้าน เปิดป่าเนี่ย ไม่รู้แหละ เขาน่าจะจบบนนะ เอายังไงจังหวะนี้ เอาโอเคแตก เก็บไป
Sword will be smoldering
ผมจะตายว่ะ โอ้โห
The waves, the clouds, the wind, they call to me.
โอ้แตก เรียบร้อย
The sound of the waves.
ตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ โอเค เยี่ยม ลมเขาเจ็บนะ
I am the sword of the
ไม่ต้องกราบ ไม่ต้องกราบ ด้านล่างงานเข้าแล้วครับ นครแพ้ดวงนะ
Silent kill.
เออนาคอชนะด้วงครับ ขอถอนคำพูด ออกล้างดีกว่า โอเค ไป เดินต่อ เราก็ออกเป็น ล้างไปเลยก็ได้นะครับ ผมว่าเปิดป่าไม่ค่อยเท่าไหร่ โจ๊กเกอร์เนาะโอ้ยบน4ตัวนะ ไม่ต้องกลัวครับเขาได้มาเราก็มีปิดป้อมนะ สวยครับ โอ้
Oh no! Run.
เรียบร้อย ตายหมด ผมรอด ผมรอด โอ้รอดได้ไงครับเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวอะเขาเล่นเยอะเกินอะ ด้านบนอะ โอเค รีเลือด เขาบนไม่ได้นะ เขาต้องถอยไปเอา object บอกเพื่อนกันว่าเขาจะตี Dark Slayer โอเค เขาตีแล้ว ตอนนี้นาคอสกับฟอเรนแล้วก็ลิเลียนา และฝั่งตรงข้ามก็เดินไป2ตัวยังไง ผมไปเติม ผมไป โอเคตอบไปก่อนครับ เรียบร้อย เข้าไป เข้าไป เออ แทงกันอยู่ออกไป ออกไป สวย เฮ้ย 5 นาทีแล้ว เอาป้อมดีครับ รอเลยล่ะ เฮ้ เราออก อันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้น การเวทนะครับ ขึ้นไนท์เพลท แล้วก็ไปขึ้นกันเวทใหญ่
The sound of the waves is the dragon's song.
ด้วงอยู่กลางนะ โอเค เราต้องไปช่วยบนนะ บนว่ามีสองไฮยาเตะเล่นไม่ได้เลย
And the fallen blossoms are this island's song. Sword pierces your soul.
เยอะจังอะครับ <laughs> เยอะจังอะครับ ไป เออ สวย ไอ้เหรอ จะได้ผมเหรอ เอายังไง ยังไงโดนยก เอายังไง พับพับพับ ผมเชียร์นะ ผมไม่ไปช่วยละ จำได้มาสองป้อมมาโคตรคุ้ม ออกกันเวทแล้ว ไม่ไหวละ ชิกซี่มันแรงครับ
And its shield.
พับ สวยครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เพื่อนเราเล่นดีมาก
The sound of my waves is the dragon's song.
เอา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  เออ เห็นเขาไปทำอะไรนะ บั๊กหรือเปล่านะ ที่เก็บสแต็ก3รอบได้อะ เอาไปแจกทำไมเราเอา เราต้องเก็บ ขวากับ ด้านหน้านะครับ ถ้าเก็บได้แล้วก็เราก็จะกดอันติให้มัน ฉากกับอันนี้นะ เรียบร้อยครับ มาเพื่อน เชี่ย สวย สวยครับ ถอยมาถอยมาก่อน <laughs> ตกใจ <laughs> เพื่อนตกใจครับจังหวะนี้ โอเค
Like a river in
ดวงเขาจะไปปิดล่างนะแล้วกันเวลาเราออก
the moonlight.
เชียบรถต่อเลย โอเค คลิปก็ไม่ดัน เราเอา dark ไหม เอาได้นะ เชีย เอาละ คลิปกลางดันคลิปบนดันยังไงกบเข้ามากลางนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Our Sage Golem has not respawned.
รอ dark เพื่อน มา พอแล้วพอแล้ว
Attack Retreat.
สอง ห้าว แตก เอาไม่เลยเนี่ย2 3 4กดล้าง สไลด์ ไปยืดแตก2แตก3ปิดป้อม ปิดทำไมไม่รู้ หมดทีมโอ้โห สุดยอดอ้าวเลียตายไปด้วยเลย แต่เลือดคงจำเป็นอยู่มั้ง เป็น support ที่ถือว่าโกง มาก มาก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 เลย โอเคดวงลงแล้วนะ ตีป้อมนะฮะ จบได้จบ โอเค สุดยอดครับ โอ้แล้วได้ MVP ด้วยนะทุกคน สุดยอดเลย
The cries of the dead cut deep into my soul.
โอเค ชิงชิงชิง อย่างเท่ครับ ผมชอบดีไซน์ตัวละครนะที่ ตอนออกมาใหม่ๆเขาไปเล่น offlane แล้วมัน กระจอกเกิน <laughs> สู้มาหลอดไม่ได้เงี้ยอะไรเงี้ย แต่พอมาเล่นแทงเท่านั้นแหละครับ สุดตีนกระดิ่งแมวเลยทีเดียวเชียว นี่ครับ 13.2 นะ ผมตายน้อยสุดในทีมด้วย ตายแค่1 assist ไปทั้งหมด7นะครับ kill ไป5ครับ set item ก็ประมาณนี้เลยครับ damage 17% รับ damage เยอะสุดในทีมครับ 29.9% เข้า teamfight 60% นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และเราก็มาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย